โดนถ่ายคลิปไปฟ้องปะป๊าแล้ว โดน อ่ะ เออ เออ บอกกับป๊ารีบกลับบ้าน หืม เออ <laughs> เลอใส่ซะเลยฮะ เดี๋ยวเลิกเลย ไหนฟ้อง เดี๋ยวแม่แม่จะฟ้องป๊าป๊าอ่ะสิร้องสิ ร้องเลย เนี่ยป๊าป๊าจะได้รู้ ว่าวันฮาลันอยู่กับแม่แม่แล้วฮาลันเป็นแบบเนี้ย ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ฮะ มาม่าจะฟ้องป๊าป๊านะ อ่ะหาวหาวหาวเมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย อ่า เนี่ยจะเอาไว้ฟ้องป๊าป๊าเนี่ย